สุขภาพการเงิน แล้วก็การบริหารเงินอย่างไรให้ฮาลาลแล้วก็หลักการของการเงินอิสลามแล้วก็เพิ่มเติมนะครับในเรื่องของสหกรณ์อิสลามนะครับ วันนี้คิดว่าน่าจะได้สัก 4-5 หัวข้อนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ ก็อยากเริ่มต้นด้วยแนะนำตัวนิดนึงนะครับผมซัมซูพยายามนะครับก็หลายท่านอาจจะเรียกผิดบ้างถูกบ้างนะครับหลายท่านเรียกว่าซัมซูนะจริงๆก็คือชัมซูนะครับมาจากภาษาอาหรับนะครับชัมซุนก็คือแปลว่าดวงอาทิตย์นะฮะหรือว่าอัชชัมซูนั่นเองนะครับ ก็ เคย ไปเรียนสั้นๆนะครับที่อัซฮัรไคโรนะครับเป็นตัมฮีดนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็จบจาก มหาวิทยาลัยเกริกแล้วนะครับใน สาขา บริหารธุรกิจอิสลามเอกการเงินอิสลามนะครับปัจจุบันก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับก็เป็นผู้จัดการแล้วก็เป็นเจ้าของเพจ Money Halal ด้วยนะครับ ในเรื่องของ Personal Finance นะครับก็เคยได้มีโอกาสไป เข้าคอร์สอบรมนะครับกับ The Money Coach นะครับหรือว่าโค้ชหนุ่มก็ได้ Certificate มา2ใบนะครับใบแรกก็คือการผ่านการอบรมแล้วก็อีกใบด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการสอบผ่านตามหลักสูตรที่ได้กำหนดไว้นะครับ ทีนี้นะครับผมอยากเริ่มต้นด้วยกับอายะห์อัลกุรอานอายะห์นี้นะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นหลักสำคัญที่เราสามารถที่จะใช้ในการ ไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือว่าเรื่องการเงินหรือเรื่องของการใช้ชีวิต อายะห์นี้เป็นอายะห์ที่จะบ่งบอกถึงเรื่องของการ balance นะครับระหว่างดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์นะฮะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลจุมุอะห์นะครับบอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอิซานูดิยะลิศศอลาติมิยอมิลจุมุอะห์ โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเมื่อได้มีเสียงเรียกร้องหรือว่าเสียงอาซานเนี่ยเพื่อไปทำการละหมาดนะฮะละหมาดวันศุกร์ ฟัสเอาอิลาซิกริลละห์ก็จงรีบเร่งไปสู่การรำลึกถึงอัลลอฮ์ก็คือการละหมาดนั่นเอง วะดารุลบัยซาลิกะคอยรุลละกุมอินกุนตุมตะละมูนและจงละทิ้งการค้าขายถ้าเราจะแปลให้เข้าใจง่ายคือก็ละทิ้งภารกิจอะไรทั้งหมดที่เราทำอยู่ และสิ่งนั้นเนี่ยคอยรุลละกุมอินกุนตุมตะละมูนเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพวกเจ้า วัซกุรุลลอฮะกะซีรัลละอัลละกุมตุฟลิฮูนและจงรำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากๆเพื่อว่าเรานั้นจะได้รับชัยชนะ ฟะอิซากุดิยะติศศอลาต ฟันตะชิรุฟิลอัรฎ์วะบะตะกูมินฟัฎลิลลาห์เมื่อละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ แยกย้ายฟันตะชิรุฟิลอัรฎ์ไปตามหน้าแผ่นดิน วะบะตะกูมินฟัฎลิลลาห์เพื่อแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ นี่คือ ภาพรวมของอายะห์นี้นะครับที่ สื่อให้เราเห็นว่า ชีวิตเราก็เท่านี้เลยครับหนึ่งก็คือ เมื่อถึงเวลาละหมาดก็ให้ละหมาดหรือว่าทำอิบาดะห์ นะแล้วก็ต้องเร่งรีบด้วยนะครับจงละทิ้งทุกอย่าง เรื่องดุนยาไม่ว่าเรื่องค้าขายไม่ว่าเรื่องธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ละทิ้งให้หมด และเมื่อทำอิบาดะห์เสร็จเรียบร้อยแล้วละหมาดเสร็จแล้วดูอาเสร็จแล้วนะครับ ซิกเกตเสร็จแล้ว ก็ให้ ยังไงครับไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆนะครับซิกเกตทั้งวันไม่ใช่ก็ให้ออกไปทำงานออกไปแสวงหาริสกีออกไปแสวงหาความโปรดปรานของอัลลอฮ์ และให้ ระลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากๆนี่คือ key success คือการรำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากๆเพื่อไปสู่ความสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์และมันก็จะวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะครับมันจะวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยถึงเวลาละหมาดก็ไปละหมาดละหมาดเสร็จก็ออกมาทำงาน ก็อยู่อย่างนี้นะครับนี่คือ ผมคิดว่าน่าจะเริ่มต้นด้วยกับสิ่งเหล่านี้นะครับในการปูพื้นฐานด้านการเงิน ผมพยายามไปเร็วๆนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นปูพื้นฐานในเรื่องของการวางแผนการเงินนะผมมี keyword ที่เป็นตัวสีเหลืองนะครับในจอง่ายๆนะฮะเขาบอกว่าการวางแผนการเงินคือการแสดงความรับผิดชอบต่อภาระการเงินในชีวิต ด้วยการประเมินสถานการณ์ ทั้งในเรื่องเป้าหมายค่าใช้จ่ายและย้อนมาเตรียมการในปัจจุบันและกำหนดแผน4ข้อครับเป็นคำนิยามเป็นความหมายที่ ครอบคลุมที่ผมได้มาจากโค้ชหนุ่มนะครับซึ่งแปลออกมาเป็น5คำด้วยกัน5ประโยคด้วยกัน อันแรกเลยคือความรับผิดชอบ นะครับเราจะใช้คำว่า responsible หรือ accountability ก็ได้ นะฮะคือความรับผิดชอบที่เรามีต่อชีวิตตัวเองก่อนเพราะตอนนี้เรากำลังพูดถึง personal finance คือการเงินส่วนบุคคล ภรรยาไม่เกี่ยวสามีไม่เกี่ยวลูกไม่เกี่ยวใครคนไหนก็ไม่เกี่ยวทั้งสิ้นมันคือเรื่องส่วนตัวฉะนั้นเราต้องมีความรับผิดชอบ ในเรื่องส่วนตัวก่อน อันต่อมาคือการวางแผนการเงินเกี่ยวกับการประเมินสถานการณ์ การคาดการณ์ว่าสิ่งอะไรมันจะเกิดขึ้นอีก3เดือน6เดือน1ปีข้างหน้า นะครับอันที่3คือการพอเราประเมินแล้วเรากลับมาเตรียมการในปัจจุบันว่าเราสามารถเตรียมพร้อมอะไรได้บ้างแล้วก็มีการกำหนดแผนเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายนี่คือคีย์5ข้อนะครับในเรื่องของการวางแผนการเงิน ทีนี้ครับตรงนี้ผมอยากเน้นย้ำมากๆและก็อยากใช้เวลาตรงนี้นะครับกับทุกท่านให้มากที่สุดนะครับเป็นเรื่องของการตรวจสุขภาพทางการเงินครับ ผมเข้าใจว่าทุกท่านในที่นี้น่าจะเป็นคนที่รักสุขภาพประมาณหนึ่งแน่นอนครับคนที่รักสุขภาพเนี่ยอย่างน้อยสิ่งที่ต้องทำในแต่ละปีเนี่ยปีละ1ครั้งก็คือการตรวจสุขภาพใช่ไหมฮะเราก็จะไปโรงพยาบาลนะฮะเพื่อไปตรวจเช็คสุขภาพต่างๆแต่ว่าผมอยากถามทุกท่านในที่นี้ว่าเราเคยตรวจสุขภาพ ด้านการเงินของตัวเองบ้างหรือไม่ครับ ใครเคยตรวจสุขภาพลอง ยกมือมานิดนึงก็ได้นะครับ ใครเคยตรวจสุขภาพทางการเงิน
เคยครับ
ลองยกมือมาก็ได้นะฮะ เพราะว่าอะไรฮะตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปโรงพยาบาลครับ เราไม่ต้องไปหาหมอครับ
ครับ ครับ
เราสามารถที่จะ ตรวจได้ด้วยตัวเองเลย แล้ว ไม่ต้องให้ใครมาวินิจฉัยด้วยทุกท่านฟังผมวันนี้จบเนี่ยทุกท่านสามารถรู้เลยว่าตัวเองเป็นโรคอะไร
ครับ
นะฮะโอเคครับเรามาเริ่มกันเลย มันมี 2คำที่เราต้องรู้ซึ่งผมคิดว่าทุกท่านรู้กันอยู่แล้วในฐานะคนที่ทำธุรกิจคือคำว่า
ครับ
liquidity สภาพคล่องและ wealth ความมั่งคั่งง่ายๆครับซ้ายมือคือเรื่องของรายรับรายจ่าย ขวามือครับเรื่องของความมั่งคั่งเรื่องของทรัพย์สินและก็หนี้สิน โดยโค้ชหนุ่มได้ให้คำนิยามสั้นๆของคำว่าสภาพคล่องไว้ แค่3คำครับ1คือมีกิน2คือมีใช้3คือมีเก็บ ต้องถามว่าทุกวันนี้เรามี3คำนี้แล้วหรือยังนะฮะ
มี
ทีนี้ไปกันทีละข้อเลยฮะ ข้อแรกครับ การแสดงสถานะการเงินส่วนบุคคลมี2อย่างทรัพย์สินหนี้สิน นะฮะเหมือนบัญชี ไปเลยคือการ
ทรัพย์สิน สิน
รายการแสดงสถานะทรัพย์สินและหนี้สินของบุคคลณ
ทรัพย์
เวลาใดเวลาหนึ่งฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะต้องตรวจสุขภาพของเราเราต้องกำหนดว่าณวันนี้วันที่ 21 เวลาเท่าไหร่เราก็บันทึกไว้ทรัพย์สินที่เรามีณปัจจุบันหนี้สินที่เรามีณปัจจุบัน ทรัพย์สินมีอะไรบ้างครับในฐานะที่เป็น personal เงินเก็บเงินฝากไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือสหกรณ์หุ้น มันจะเป็นหุ้นสามัญหุ้นสหกรณ์หรือตราสารสุคุก กองทุนรวมนะฮะกอช นะครับกบขต่างๆ RMF SSF บ้านที่ดินสิ่งเหล่านี้เราสามารถกรอกข้อมูลไปในช่องทรัพย์สินได้เลย นะครับ ต่อมา liability ครับหนี้สินนะฮะเรื่องของหนี้สินต่างๆที่เราเป็นหนี้ไม่ว่าจะเป็นมีหลักค้ำประกันไม่มีหลักค้ำประกันนะครับหนี้บ้านหนี้กยศหนี้บัตรเครดิตหนี้อะไรต่างๆหนี้ผ่อนสินค้าหนี้นอกระบบก็ให้บันทึกลงในช่องนี้ให้หมดนะฮะต่อมาเรื่องรายรับรายจ่ายนะครับ รับรายจ่ายก็เป็นสมการง่ายๆครับที่เป็นไฮไลท์สีเหลือง นะครับคือการแสดงการไหลเข้าออกของเงินในแต่ละช่วงเวลา สมการของมันคือรายรับลบเงินออมลบค่าใช้จ่ายเท่ากับเงินคงเหลือ ผมเองเป็นคนหนึ่งที่ถูกปลูกฝังมานะครับตั้งแต่เด็กว่า เอาเงินไปแล้วไปกินไปใช้ก่อนเหลือเท่าไหร่ค่อยมาเก็บ ผมเข้าใจว่าทุกท่านก็น่าจะเคย ได้รับฟังคำสอนเหล่านี้มาเช่นเดียวกัน สุดท้ายเป็นไงครับก็ ไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่ นะครับนี้สมการที่ถูกต้องที่เราไว้ใช้กับตัวเองและสามารถสอนลูกสอนหลานได้คือ เมื่อได้เงินมา100 บาทเก็บออมก่อนเลยหักมาก่อนเลยจะ5 บาท10 บาทก็แล้วแต่ หลังจากนั้นก็ใช้จ่ายเต็มที่นะครับ ทีนี้ income มีอะไรบ้างครับ income ก็คือเงินเดือนนะฮะ ค่าเช่าต่างๆที่เราเก็บได้บางคนมีอพาร์ตเมนต์นะครับหรือปันผลนะค่าล่วงเวลาคอมมิชชั่นต่างๆซึ่งมีเกณฑ์การลงข้อมูลลงรายได้อยู่นะครับ เขาบอกว่ารายได้ที่ไม่แน่นอนเนี่ยให้ลงข้อมูลแบบ เฉลี่ยหรือ ขั้นต่ำอันนี้ก็แล้วแต่ นะครับแต่วิธีที่ safe ก็คือวิธีการลงแบบขั้นต่ำ สมมติเราทำงานฟรีแลนซ์นะครับบางเดือนได้ 10,000 บางเดือนได้ 20,000 ก็ให้ลง 10,000 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ รายได้ช่องรายรับนะครับเป็นรายได้ส่วนบุคคลนะครับไม่ใช่รายได้ธุรกิจนี้เป็น key ที่ต้องดูดีๆเหมือนกันนะครับเพราะบางคนนะยังสับสนหรือยังเอามาปนกันอยู่ รายรับธุรกิจเอามาอยู่ในรับส่วนตัวรับส่วนตัวไปอยู่ในรับธุรกิจรายจ่ายส่วนตัวปนกับรายจ่ายธุรกิจ นะครับอันนี้ก็ต้องแยกให้ชัดเจน นะครับ เงินออมมีอะไรบ้างครับก็เป็นเงินที่เราหักออมก่อนใช้จ่าย อันนี้คือคีย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมนะครับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเงินสำรองเงินเผื่อฉุกเฉินบางคนเล่นแชร์นะครับเงินซื้อหุ้นสหกรณ์เงินลงทุนเงิน DCA ในหุ้นกองทุนรวมอันนี้ก็สามารถบันทึกลงใน หมวดนี้ได้ทั้งสิ้น ค่าใช้จ่ายนะครับก็ถูกแบ่งออกเป็น2ประเภท1ค่าใช้จ่าย fix ก็คือคงที่นะครับเป็นรายจ่ายเป็นภาระหนี้สินที่เราต้องจ่ายทุกเดือนเช่น ค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ นะครับค่าใช้จ่ายส่วนตัวเช่นประกันรถนะครับต่อทะเบียนอะไรพวกนี้ก็ให้บันทึกลงไปเลยนะครับ อีกอันนึงเป็นค่าใช้จ่ายผันแปรนะครับอันนี้ผมน่าจะ ลืมใส่ในสไลด์นะครับก็คือเป็นค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายเหมือนกันแต่ จำนวนเนี่ยอาจจะ แปรผันไปได้เช่นค่าอาหารแน่นอนเราต้องกินทุกเดือนแต่บางเดือนเรากินเยอะ 3,000 4,000 บางเดือนเรากินน้อยอันนี้ก็สามารถที่จะ แปรผันไปได้นะครับ สุดท้ายนะทุกอย่างทุกหมวดลบกันอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็จะกลายเป็นเงินคงเหลือในแต่ละเดือนนั่นเองนะครับเขาบอกว่าสภาพคล่องที่ดีเนี่ยจะมีเงินคงเหลือเป็นบวก เงินคงเหลือเป็นบวก ทีนี้ครับผมมี Money Index ตัวชี้วัดที่จะวัดว่า ทุกท่านเนี่ยมีสุขภาพด้านการเงินเป็นยังไงมี4ด้านด้วยกันครับ ด้านแรกนะครับ เราสะสมความมั่งคั่งได้แค่ไหนก็คืออัตราส่วนการออมและลงทุน ข้อที่2เรามีหนี้เกินตัวหรือเปล่า ก็คืออัตราส่วนภาระชำระหนี้ต่อรายได้ สมมุติว่าเรามีรายได้เดือนละ 50,000 เราหมดไปกับการจ่ายหนี้เท่าไหร่ หรือประเด็นที่3หากเราขาดรายได้เนี่ยเรายังมีเงินใช้อีกกี่เดือนนี่คืออัตราส่วนเงินสำรองนะครับ แล้วก็ สุดท้ายคือความมั่งคั่งในแต่ละปีเนี่ยเรามีรายได้ มากขึ้นเรารวยขึ้นหรือเราจนลงนะครับ นี่ก็เป็น สมการในการคิดอัตราส่วนนะเราอยากรู้ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีอัตราส่วนการออมและลงทุนเท่าไหร่เนี่ยก็ใช้สมการนี้เอาเงินออมแต่ละเดือนนะครับคูณด้วย100แล้วก็หารด้วยกับรายได้รวมต่อเดือนอันนี้ผมจริงๆมันใช้เวลาเนาะมันต้องแบบยกตัวอย่างให้เห็นภาพแต่นี้ผม เวลามันจำกัดนะครับก็ ดูแบบเร็วๆแล้วกันผมคิดว่าทุกท่านน่าจะ ใช้สมการและก็ไปกรอกตัวเลขเองได้นะครับหรือการ ชำระหนี้ต่อรายได้นะครับอยากรู้ว่าเราชำระหนี้ต่อรายได้เท่าไหร่ก็เอาเงินผ่อนชำระหนี้หารรายได้รวมต่อเดือนนะครับ เราก็จะรู้อัตราส่วน นะครับ นี่ก็เป็นอัตราส่วนเงินสำรองนะครับว่าเรามีรายจ่ายในแต่ละเดือนเท่าไหร่ แล้วก็เอามาคูณกับจำนวนเดือนเช่นเราปกติเนี่ยเราจ่ายเดือนละ 10,000 บาท นะครับ เราก็เอาไปคูณ6นะฮะเราก็จะได้ตัวเลขที่เราจะต้องมีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินนะครับ ความมั่งคั่งสุทธิอันนี้ก็ง่ายเอาทรัพย์สินที่มีทั้งหมดลบกับหนี้สินรวมก็จะได้เท่ากับความมั่งคั่งสุทธิ นะครับ ทีนี้มันก็จะมีอัตราส่วนของมันนะครับก็คือ อัตราส่วนการออมที่ดีนะ อาจจะไม่ใช่เป็นทฤษฎีที่แบบเป๊ะๆนะครับ แต่ว่าเป็นพื้นฐานเบื้องต้นก็คือ เราแต่ละคนเนี่ยควรมีเงินออมหรือเงินลงทุนมากกว่าหรือเท่ากับ 10% หมายความว่าถ้าเรามี รายได้เดือนละ 20,000 30,000 50,000 ก็แล้วแต่สมมติเป็น 50,000 เราควรมีเงินออมอย่างน้อย 5,000 บาทก็คือ 10% ใช่ไหมครับ ถ้าเรามีเงินเดือนมีรายได้ 50,000 เราควรมีหนี้ต่อรายได้ไม่เกิน 50% ก็คือ 25,000 บาท นะครับ แล้วถ้าเรามีรายจ่ายต่อเดือนนะครับ เดือนละ 10,000 รายจ่ายนะครับเราควรมีเงินสำรองมากกว่าหรือเท่ากับ 6 เดือนนั่นหมายความว่าต้องมีเงินที่เก็บค้างๆไว้เลย 60,000 บาท นะครับ และความสุดท้ายความมั่งคั่งสุทธิจะต้องเป็นบวก ก็คือเอาทรัพย์สินลบหนี้สินแล้ว ตัวเลขจะต้องเป็นบวกแม้ว่าอาจจะบวกมาแค่1บาทบวกมาแค่5บาท ก็ขอให้เป็นบวก นี่คือ Money Index ที่เราจะต้องใช้ในการตรวจสุขภาพตัวเองเสมอๆอาจจะเป็น ไตรมาสละครั้งนะครับหรือ6เดือนครั้งหรืออย่างน้อยที่สุดเหมือนกับเราตรวจสุขภาพตัวเองคือปีละ1ครั้ง ปีนี้กับปีที่แล้วเรารวยขึ้นหรือจนลงอันนี้คือคำตอบที่เราจะต้องตอบให้ได้ถ้าหากว่าเรากลับไปหาคำเมื่อกี้คือถ้าเราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อตัวเอง นะครับ ไม่แน่ใจ เวลา เหลือเท่าไหร่นะฮะ รบกวนให้สัญญาณด้วยนะครับ
อีก5 นาทีครับอีก5 นาที
โอเค อันนี้ครับเป็นไฟล์ตัวอย่างนะครับที่เราสามารถไปใช้นะครับเป็นไฟล์ Excel นะฮะที่เราสามารถไปกรอกข้อมูลนะครับเป็นรายรับรายจ่าย นะแล้วก็มันจะเห็นออกตัวเลขมาให้เราเป็นการคาดการณ์รายรับรายจ่ายล่วงหน้า6เดือน นะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับผมมีเดี๋ยวมีเป็นไฟล์ Excel ส่งให้นะครับ หรือถ้าใครไม่อยากยุ่งยากนะครับก็มีแอปพลิเคชันที่แนะนำนะครับเป็นแอปฟรี ที่พัฒนาโดยเซ็ตนะครับหรือว่าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะก็เป็นแอปที่ใช้บันทึก รายรับรายจ่ายบันทึก ทรัพย์สินหนี้สินก็คือที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย สามารถทำผ่านแอปนี้ได้เลย นะครับหรือใครที่ลงทุนหุ้นอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะเหมาะมากที่จะ กรอกข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเข้าไปอยู่ในแอปและแอปมันก็จะ เช็คสุขภาพให้เราได้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งกรอกข้อมูลในกระดาษนะอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ สามารถทำให้ ง่ายนะฮะในการที่เราจะ บันทึกรายรับรายจ่ายของเรานะครับโอเคผมคิดว่าประมาณนี้ครับที่เป็นส่วนสำคัญเป็นหัวข้อสำคัญวันนี้ที่ผมได้รับอามานะห์ให้มาพูดคุยนะครับในเรื่องของ personal finance นะครับจริงๆเนื้อหาเหล่านี้เนี่ยผมใช้เวลาอย่างน้อย2วันนะครับในการสอนนะผมก็ มีคอร์สสอนที่ เรื่องของวางแผนการเงินด้วยแต่วันนี้พยายามขมวดนะแล้วก็ พูดโดยสรุปให้ได้เห็นภาพรวมนะครับว่าเรื่องของการวางแผนการเงินเรื่องของการตรวจสุขภาพการเงินเนี่ยมัน เป็นยังไงนะครับต้องทำแบบไหนนี่ก็ประมาณนี้ครับส่วนเนื้อหาอีกประมาณ 2-3 หัวข้อคิดว่า คง ต้องใช้โอกาสหน้านะครับในการพูดคุยกันอีกในเรื่องของบริหารเงินอย่างไรให้ฮาลาลนะครับหลักการเงินอิสลามเบื้องต้นที่เราควรจะรู้มีอะไรบ้างแล้วก็เรื่องของหลักของสหกรณ์อิสลามก็ น่าจะ ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
มุสลามครับขอขอบคุณคุณชัมซูนะครับต้องขออภัยด้วยเมื่อสักครู่นี้เป็นคนแรกเลยครับที่อ่านสคริปต์ชื่อผิดครับอ่านว่าซัมซูจริงๆแล้วคือชัมซูนะครับขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณครับสำหรับ เนื้อหาดีๆสำหรับการบริหารการเงินส่วนบุคคลนะครับแล้วก็การตรวจสุขภาพทางการเงินรู้สึกว่าจุดสำคัญเลยครับการมี เงินเก็บฉุกเฉิน6เดือนคือใครมีรายจ่าย 10,000 6เดือนก็คือมีเงิน 60,000 สำรองเอาไว้นะครับแล้วถ้าเกิดมีเงินเหลือกันนั้นครับมีอีกช่องหนึ่งครับคือการจัดการความเสี่ยงผ่านระบบประกันระบบตะกาฟุนนะครับ เสริม คุณชัมซูนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ลำดับต่อไปครับจะเป็นช่วงเวลาที่เรารอคอยอีกเช่นกันครับเพื่อที่เราจะได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นกับ30นาทีนี้กับช่วงแนะนำตัวแนะนำธุรกิจขอเรียนเชิญคุณวศินทร์ พเดิมอรรถกิจครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผม ขอบคุณอานัสนะครับ ก็ช่วงแนะนำตัวแนะนำธุรกิจนะครับแล้วก็บอกสิ่งที่ต้องการให้เพื่อนช่วยเหลือนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเรียงลำดับตาม หน้าจอนะครับที่ ขึ้นอยู่นะครับว่ามีท่านใดบ้างนะครับ สี่ลำดับแรกนะครับจะมี บางภูในนะครับบางลุ่งโลดนะครับแล้วก็ฟาอิกนะครับอิทธิพัฒน์ลาวังนะครับแล้วก็บางประดิษฐ์นะครับผม สี่ลำดับแรกก็เตรียมพร้อมนะครับก็ขอเริ่มจากท่านเลขาเลยครับเชิญบางภูในครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องทุกท่านครับ คอมซิสเต็มเริ่มทำธุรกิจครั้งแรกเดือนกรกฎาคม 2542 จนถึงบัดนี้ 25 ปีแล้วครับ ก็อยากจะให้พี่น้องสมาชิกทุกท่านมีความมั่นใจว่าคอมซิสเต็มมีศักยภาพในการจัดหาสินค้าไอทีไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก คอมซิสเต็มมีศักยภาพในการตรวจซ่อมคอมพิวเตอร์ การจัดหาอะไหล่ไม่ว่าจะเป็นของแท้หรือของเทียบเท่า ผมอยู่ที่เดอะมอลล์รามคำแหงครับ จำหน่ายคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กปรินเตอร์ สินค้าไอที บริการตรวจซ่อม อัปเกรด คอมพิวเตอร์และโน้ตบุ๊ก สิ่งที่ผมอยากจะให้พี่น้องทุกท่านได้ช่วยผม คือว่า ทุกท่านลองนำเสนอดูสิครับว่าถ้าหากว่ามีท่านใด อยากจะซื้อคอมพิวเตอร์ อยากจะซื้อโน้ตบุ๊ก หรืออยากจะซ่อม อยากจะอัปเกรดคอมพิวเตอร์ ช่วยแนะนำให้ที่ผมด้วยครับยะซากัลลอฮุคอยรอนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับขอบคุณ บางโพในครับ ลำดับถัดไปครับบางลุงโลดครับผมเชิญท่านอามิตรลุงโลดครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผมโอเคมีเรื่องเล่าครับสภาที่ผ่านมานะครับเราก็ใส่ว่าโอเคฝนช่วงนี้ตกมากเพราะว่าผมได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนผมที่เขามีเป็นเจ้าของโรงงานแต่เรียกว่าดาวลุ่มเดลี่นะครับอยู่ที่
อามิต อามิตเสียงมันเบามากเลยครับไม่ทราบว่าปรับ
นะครับผม
volume ได้ไหมครับ
<coughs> ผมน่ะ <coughs> เสียงไม่ค่อยเต็มนะครับโอเคตรงนี้
โอเค
<coughs> คือได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนนะฮะที่เป็นเจ้าของโรงงานดาวลุ่มเดลี่นะครับผมก็โทรมาบอกช่วงนี้ฝนตกแล้วก็มีอาการเรื่องโอเคฟ้าฝนโอเคไฟเฟยอะไรก็แล้วแต่มีปัญหาเรื่องเครื่องมือแลบที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมของเขาที่เป็นโรงงานนมก็โทรมาหาผมบอกว่าเอ๊ะพี่รุ่งโรจน์โอเคผมอยากจะได้เครื่องวัดไอ้ที่วัดปริมาณไขนมไขมันในน้ำนมโอเคเวลาเขาตรวจทางโรงงานเป็นยังไงบ้างนะครับเชื่อไหมครับโอเคยังไม่ทันอะไรนะผมโทรเสร็จโอเคแล้วก็ผมก็ให้พนักงานผมประสานไปไม่ถึง15นาที PO มาถึงบริษัทเลยนะครับผมแต่ปรากฏว่าผมนั้นไม่มีของให้เขา ผมก็เลยบอกเขาตรงๆว่า พี่มันไม่มีของนะโอเคถ้าพี่มีเรื่องรอของแล้วกันนะแต่ช่วงเนี้ยผมบอกพี่ได้เลยนะพี่ติดตั้ง UPS แล้วผมรู้จักเพื่อนผมคนหนึ่งนะฮะขาย UPS ของดีมากเลยยี่ห้ออีตันผมจะแนะนำไปนะครับผมแล้วก็โอเคแล้วเราก็รู้แล้วอีตันเป็นของคุณสิทธิเดชนะ TG Control แล้วผมก็ใช้อยู่นะแล้วก็บอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากเลยช่วงนี้โอเคบริษัทผมฝนไฟดงไฟดับมาใช้ของอีตันเนี่ยเรียกว่า
ครับ
support backup อุปกรณ์เครื่องไฟฟ้าผมนี่โอเคเรียกว่าไม่มี smooth ได้หมดแล้วนะครับผมครับผมรุ่งโรจน์ ซาลีนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทยูโรนะครับเราทำเครื่องมือแลบและเครื่องมืออุตสาหกรรมในโรงงานเครื่องมือแลบที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับผมช่วงนี้ผมโฟกัสไปเรื่องของงานสอบเทียบและงานบริการนะครับผมตอนนี้ผมมีตู้แช่เข้ามานะครับแล้วก็ เครื่องนึ่งฆ่าเชื้อแล้วก็ตู้เพาะเชื้อต่างๆที่เข้ามาเรื่องการสอบเทียบแล้วก็การซ่อมในเรื่องของการวัดอุณหภูมินะครับผมตอนนี้ผมกำลังโฟกัสแล้วก็ปีนี้เราว่าเราเต็ม steam ในเรื่องของการให้การบริการเรื่องงานสอบเทียบและงานซ่อมนะครับผมกำลังมองหาโรงงานนะห้องแลบที่มีอุปกรณ์เครื่องมือแลบที่ใช้อยู่ต่างๆในที่ต้องการสอบเทียบเรื่องวัดอุณหภูมินะครับผมได้มาตรฐาน 17025 นะครับแล้วก็ที่แบบเครื่องที่มีปัญหาอะไรใดๆต่างๆนะครับทางด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ปรึกษาเราได้นะครับผมยูโรสแกนครับขอบคุณครับสวัสดีครับวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณท่านอามิตรุ่งโรจน์ครับ ลำดับถัดไปครับเป็นฟาอิกครับไม่ทราบว่า สะดวกหรือเปล่าครับ ฟาอิกแล้วก็เป็นบางเชิญฟาอิกครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ ฟิกลาวันนะครับอิทธิพัฒน์ลาวันครับกรรมการบริษัทซิสเต็กกรุ๊ปจำกัดครับ เราทำงานทางด้านระบบวิศวกรรมนะครับที่เป็นไฟฟ้าสื่อสารและก็ระบบประหยัดพลังงานนะครับปัจจุบันตอนนี้ก็โฟกัสในส่วนของ solar roof เยอะขึ้นนะครับก็มีงานจากทางใต้พอสมควรนะครับแล้วก็อีก Product หนึ่งที่เราทำอยู่กับทางปตทเนี่ยต่อเนื่องมาจากเมื่อก่อนเรารับงานหลายๆด้านของปตทนะครับก็มีเก้าอี้หน้าลานนะก็จะเห็นเก้าอี้ที่พนักงานปั๊มนั่งอยู่ตามเกาะหัวจ่ายน้ำมันต่างๆนะครับก็เป็น product ของเราทั้งหมดทั่วประเทศนะครับถ้าไปพบเจอที่ไหนก็ไปเปิดดูข้างล่างครับมีโลโก้ซิดเด็กอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งความภูมิใจที่ได้ทำนะครับก็ ฝากท่านใดที่มีลูกค้านะครับที่ต้องการทำเกี่ยวกับระบบประหยัดพลังงานโซลาร์เซลล์ solar roof นะครับรวมถึงระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยก็ฝากแนะนำด้วยนะครับเดี๋ยวสักครู่ครับ
ครับขอบคุณฟาอิกครับเดี๋ยวถัดจากบางประดิษฐ์นะครับจะเป็นบางธนานะครับแล้วก็บางพลรามนะครับ อีกเชิญบางประดิษฐ์ครับ
ครับสลามอะลัยกุมเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผมประดิษฐ์สุขถาวรเจ้าของแบรนด์ฟินเบอร์เกอร์นะครับปัจจุบันฟินเบอร์เกอร์นะครับก็มีสาขาที่รามคำแหงซอย4นะครับห้างมิลเลนเนียมประตูน้ำนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสาขาที่2นะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะฮะคนที่ทำอาหารก็น่าจะทราบว่า low season ตอนนี้มัน low จริงๆทั้งฝนตกทั้งนักท่องเที่ยวหายเพราะงั้นเราเลยจำเป็นต้องวิ่งอีเวนต์อย่างเยอะเลยนะครับเพราะงั้นในภายในเดือนนี้ก็จะมีที่กกทนะฮะผ่านไปแล้วนะฮะอีเวนต์ศูนย์กลางนะครับ ศูนย์กลางก็ช่วงปลายเดือนนี้นะครับแล้วก็มีที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับอันนี้ นะฮะมีที่กรุงเทพกีทาเพราะงั้นตรงไหนที่มีผู้คนตรงไหนที่มีกำลังซื้อฟินไปทุกที่เลยฮะออกนะฮะรวมทั้งอินชาอัลลอฮ์อาจจะต้นเดือนหน้าก็จะมีอีเวนต์ใหญ่ที่ทางซีคอนสแควร์นะครับก็คือตอนนี้ก็คือเพื่อ มาเสริมนะฮะคนทำอาหารจะทราบเลยว่าช่วงนี้ก็ต้องเหนื่อยแต่ว่าฮัมดุลิลละห์ถ้าเมื่อไหร่ที่เราวิ่งก็ยังจะไปได้อยู่นะครับขอบคุณมากครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับก็ใกล้ที่ไหนก็ไปอุดหนุนฟินที่นั่นนะครับ